สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ เกษตรกรชาวนาหลายท่านยังไม่ได้เงินนะครับโดยเฉพาะผู้ปลูกข้าว2ชนิดหรือ3ชนิดหรือผู้ปลูกข้าว2แปลง แจ้งวันเกี่ยวไม่พร้อมกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ยังไม่ได้เงินและเมื่อไหร่จะได้ก็หลายคนรอ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันแล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์ไปว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งข้อมูลจริงๆไม่รู้มันเกิดจากอะไร แต่จริงๆแล้วปลูกข้าว2ชนิดไม่ได้เงินเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนปลูกข้าว2ชนิด3ชนิดยังไม่ได้เงินนะครับ เงินไร่ละ500ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ ที่บอกว่าจะแบ่งจ่าย2รอบนะครับรอบแรกเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ตกลงว่าได้ไปแล้ว ข้อมูลจากทางการเขาเปิดเผยออกมาว่า จ่ายใกล้ๆ4ล้านกว่าครัวเรือนแล้ว นะเหลืออีก ไม่มากที่ยังไม่ได้ แต่ก็มีนั่นแหละไม่มากที่ยังไม่ได้นั่นแหละมีคนที่ยังไม่ได้อยู่ไร่ละ500เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นลองมาไล่เรียงดูว่ามีใครบ้างที่ยังไม่ได้เงินนะครับ1ครับผู้ปลูกข้าว2ชนิด3ชนิดขึ้นไปผู้ปลูกข้าว2แปลงแจ้งวันเกี่ยว คนละ วันอ้าว ตกลงไม่ได้เงิน อ้าวประเภทที่1ประเภทที่2ไร่ละ500รอบหนึ่งยังไม่ได้ ประเภทที่3ประกันรายได้ซึ่งประกาศราคาเกณฑ์กลางยังประกาศจ่ายส่วนต่างมาแล้วนี่6งวด รวมถึงงวดที่7เพิ่งประกาศไปเมื่อวานนี้21ธันวา ซึ่งงวด7เขาจะจ่าย24ธันวาตามหลักเกณฑ์ส่วนงวดที่ผ่านมาแล้วก็คืองวด1ถึง6ก็มีคนได้ไป ในจำนวนมีคนได้ไปนั้นมันมีคนยังไม่ได้ด้วยก็รวมมี3ประเภทที่คนยังไม่ได้เงินตอนนี้ก็คือ1ปลูกข้าวหลายชนิดปลูกข้าวหลายแปลง1ยังไม่ได้เงิน2ไร่ละ500รอบแรกยังไม่ได้เงิน3ประกันรายได้แต่ละงวดมีคนยังไม่ได้เงิน เห็นไหมครับคนยังไม่ได้เงินนี่ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะปลูกข้าว2ชนิดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทุกกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินนี่ก็ถามเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้เงิน ซึ่ง คนนอก อย่างเราไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรและ จะได้เงินเมื่อไหร่เพราะ หน่วยงานที่เขาทำงานเขาไม่ได้ขึ้นข่าวไม่ได้ประกาศข่าวออกมาว่าปลูกข้าว2ชนิดได้เงินมาที่เท่านั้นเท่านี้นะยังไม่ได้ประกาศนะครับยังไม่ได้ประกาศออกมา แล้วคนที่ยังไม่ได้เงินประกันรายได้ที่ตกค้างมาเนี่ยจะจ่ายวันไหนเขาก็ไม่ได้ประกาศเป็นข่าว ประชาสัมพันธ์ออกมานะครับไร่ละ500รอบแรกใครที่ยังไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้ประกาศเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออกมา เพราะนั้นมันไม่มีแหล่งข่าวที่จะมาตอบท่านพี่น้องประชาชนได้ นะฮะ บอกพี่น้องประชาชนที่รอ เงินอย่างต่อไปนี้บอกได้อย่างเดียวว่ารอ และทำอะไรบ้างได้บ้างนะครับ และรอและทำอะไรได้บ้างเนี่ยมันต้องรอและทำอะไรได้บ้างอย่างมีหลักเกณฑ์นะครับ ไม่ใช่ว่ารอเฉยๆ มันต้องมีหลักเกณฑ์ว่า เราอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้ไหมด้วยต้องตรวจสอบนะครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้อยู่ก็ต้องรอต่อไป ซึ่ง การที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้หรือไม่ได้นั้นมันมีเรื่องอยู่อย่างนี้ ผู้บริหารของธนาคารธกสที่ ซึ่งเป็นผู้เปิดเผยข้อมูลเปิดเผยกับสื่อเขาบอกว่าผู้บริหารหรือว่าโฆษกธกสประมาณนี้แหละครับ ก็พูดไว้นานแล้วจนจำไม่ได้แล้ว พูดไว้นานแล้วว่า สำหรับเกษตรกรชาวนานะครับ ถ้าท่านใดท่านได้เป็นผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้ปลูกข้าวปี63นะครับลงทะเบียนปลูกข้าวปีการผลิต2563นี่ท่านได้เงินอย่างแน่นอนธกสเขาบอกอย่างนี้เขายืนยันอย่างนี้ แต่ กรณีจะได้เงินนั้นมันมีเงื่อนไขว่า กระทรวงเกษตรจะต้องส่งข้อมูล ไปให้ธนาคารธกสนะครับธกสจะจ่ายทุกรายนี่เขาบอกอย่างนี้เพราะนั้นหลักเกณฑ์ก็อยู่อย่างนี้ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นคือธกสจะจ่ายได้ก็ต่อเมื่อ ข้อมูลกระทรวงเกษตรส่งไปให้ ธนาคารธกสธกสจะจ่ายได้ ทีนี้ เราก็มาเทียบเคียงว่าไอ้ที่ยังไม่ได้เงินนี่มันเกิดจากอะไร ข้าว2ชนิดเนี่ยยังไม่ได้เงินไร่ละ500ยังไม่ได้เงินประกันรายได้ยังไม่ได้เงินเนี่ยมันเกิดจากอะไรซึ่งเราเป็นคนนอกหน่วยงานเขาเราไม่ใช่คนในธกส เราไม่ใช่คนในกระทรวงเกษตรไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรจึงยังไม่ได้เงินพี่น้องชาวนานี่รู้ไหมครับ แต่พอจะวิเคราะห์เหตุได้ว่าทำไมจึงไม่ได้เงิน เรื่องที่หนึ่ง เหตุที่ไม่ได้เงินก็เพราะว่าธกสยังไม่ได้จ่ายนี่ก็ไม่ได้เงินนะสิครับแล้วเหตุที่ธกสไม่จ่ายมันมาจากอะไร มาจากอันนี้ไหมเราไม่ทราบแต่ว่าเราพยายามพูดหาสาเหตุว่ามันมาจากอันนี้ไหม มันมาจาก สาเหตุที่ธกสเขายังไม่จ่ายธกสเขายังไม่ได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรใช่หรือไม่ตัวนี้เป็นคำถามซึ่งไม่รู้จะไปถามใครเขาจะตอบได้ ถ้าเขายังไม่จ่ายนี่ ก็แสดงว่าเขายังไม่ได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรถูกต้องหรือไม่นี่ประเด็นที่หนึ่งเหตุที่หนึ่งที่ยังไม่ได้เงินนะ เหตุที่สอง เป็นเพราะธกสทำการช้าไหม กระทรวงเกษตรส่งข้อมูลมาให้ ธนาคารธกสเรียบร้อยแล้วแต่ธกสยังไม่ได้ดำเนินการทำ จ่ายให้ช้าอยู่ตรงนี้ไหมอันนี้ก็ไม่มีใครไปรู้อีก เห็นไหมครับ นี่สาเหตุมันมีอยู่แค่นี้แหละที่ยังไม่จ่ายเงินน่ะ มีหนึ่งธกสยังไม่ได้รับข้อมูล ครบถ้วนแล้วทยอยจ่ายสองธกสรับข้อมูลแล้วทำช้ามันมีสองอย่างเท่านั้นแหละครับ แต่สองอย่างนี้มันเกิดจากสาเหตุใดไม่มีใครไปเจาะลึกได้ นะครับเพราะเราเป็นคนนอกหน่วยงานเขา เราได้แต่พูดกันนะและทีนี้ชาวนาต้องทำยังไงทีนี้ ชาวนาเมื่อไม่ไปรู้เหตุผลว่าทำไมเขาจึงไม่จ่ายทำไมเขาจึงจ่ายช้านี่ชาวนาก็ต้องตรวจสอบตัวเอง มีเรื่องเดียว เรื่องเดียวเรื่องไหนครับ ก็ยึด คำที่ผู้บริหารธกสเขาบอกว่าถ้าท่านได้ลงทะเบียนไว้แล้วถูกต้องครบถ้วนและถ้าเขาได้รับข้อมูลจากเกษตรเขาจ่ายธกสเขาบอกอย่างนั้นเราก็ต้องไปเช็คข้อมูลเรากับสำนักงานเกษตรอำเภอเท่านั้นเราทำได้อย่างเดียว ชาวนา คือไปเช็คว่าหนึ่งข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวของเราเนี่ยมันมีไหมในฐานข้อมูลของกระทรวงเกษตรนะ มันสมบูรณ์ถูกต้องครบถ้วนไหมมันเป็นแปลงซ้ำซ้อนไหมมันตกหล่นไหม มันได้รับการรับรองตรวจสอบได้ยังว่าการลงทะเบียนข้อมูลปลูกถูกต้อง มีข้อมูลในฐานข้อมูลเราไปเช็คได้อย่างเดียว ถ้าเราไปเช็คไปตรวจสอบกับสำนักงานเกษตรอำเภอแล้วปรากฏว่าข้อมูลทุกอย่างมี ก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ รออย่างเดียวรอจนกว่าเขาจะโอนนะครับเขาโอนก็คือได้ เพราะสิ่งที่จะยืนยันว่าเราจะได้เงินก็คือเรามีข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวในกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหน่วยงานเบื้องต้นที่เราจะไปติดต่อได้ไปขอดูข้อมูลมีไหม ต้องสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับเราทำได้เพียงเท่านี้นะครับชาวนาทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะฮะถ้าทำได้เพียงเท่านี้แล้วถ้าเรามีข้อมูลสมบูรณ์ครบถ้วนการลงทะเบียนของเราถูกครบมีข้อมูลในฐานข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรละทีนี้มารอรับเงินอย่างเดียวอีกสักครู่เขาจะจ่าย เพราะธกส.เขายืนยันว่าถ้ากระทรวงเกษตรส่งข้อมูลมาเขาจ่าย ก็ต้องเราก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันและกันนะครับเราก็ไปเช็คข้อมูลแล้วมันมีก็รอรับเงินส่วนจะช้าเร็วมันก็สุดแท้เพราะว่าเราไม่ทราบเหตุมันช้าเพราะอะไรนะแต่มันมีอยู่ไม่กี่สาเหตุดังที่เรามาเมื่อกี้นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวนาผู้ยังไม่รับเงินนะครับ ก็ เราก็คิดว่า หน่วยงานที่ทำหน้าที่นี้เขาก็พยายามจะเร่งอยู่นะครับคิดว่าคงจะทยอยได้ภายในเดือนธันวาคมนี่แหละ เรามาลุ้นกันวันที่24ธันวา วันที่24ธันวาเนี่ยเขาจะจ่ายประกันรายได้งวด7ในการจ่ายประกันรายได้งวด7ข้อมูลที่ถูกส่งมาจากกระทรวงเกษตรมันก็อาจจะมีข้อมูลงวด1 2 3 4 5 6ติดมาด้วยหรือไร่ละ500ไร่ละไม่เกิน20ไร่ก็จะติดมาด้วยคนที่ยังไม่ได้เขาก็จะประมวลผลจ่ายวันที่24ก็มีลุ้นว่าจะได้รับเงินทั้งไร่ละ500ทั้งข้าว2ชนิด ที่ยังไม่ได้เงินทั้งประกันรายได้งวดก่อนที่ยังไม่ได้เงินก็จะมีโอนเหมือนกันนะครับ ที่แน่ๆเป้าหมายงวด7ก็ต้องได้ แต่ที่เป็นที่แน่นอนแน่ชัด ที่ผ่านมายังไม่เคยมีงวดไหนคนได้เงินครบ เพราะฉะนั้นคนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้และเป็นกลุ่มที่จะได้รับเงินงวด7ก็อย่าหวังว่าจะได้เงินครบทุกรายสมมติเอาเราสมมติตัวอย่างสมมติว่ามีงวด7จะได้เงิน10ราย ยังไม่มีเคยงวดไหนจะได้ครบ10รายอาจจะได้ไป6 7 8รายหายไป2ไม่ใช่หายยังไม่ได้ เพราะว่าส่งข้อมูลมาไม่พร้อมกันหรือเปล่าอะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่ทั้งหมดก็คือเป็นการพูดคุยกันนะครับวันนี้ว่า เราได้แต่รอและเช็คข้อมูลว่าเรามีข้อมูล ในระบบ นะครับ ถ้าเรามีข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวในระบบ เราก็ควรจะได้เงิน และ ก้มหน้าก้มตารอต่อไป มันทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าครับ และขอ ภาวนา วันที่ 24 ธันวาขอให้คนที่ยังไม่ได้ได้เงินนะได้เงินพร้อม ๆ กันกับผู้ที่ได้เงินงวด7ครับ สวัสดีครับ